สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงที่เที่ยวที่แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเย็นสบายแล้วเนี่ย ผมว่าหลายคนต้องนึกถึงเขาค้อที่เพชรบูรณ์แน่นอนเลยใช่ไหมคะ สถานที่ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของขุนเขา แล้วก็ทะเลหมอกสวยๆ วันนี้เราจะไปเจาะลึกที่นี่กันครับ เอาละครับ หลายคนน่าจะคุ้นๆกับฉายานี้ดีนะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย คือต้องบอกเลยว่าฉายานี้ไม่ได้ตั้งกันเล่นๆนะครับ แต่มันมาจากภาพความสวยงามที่เราจะได้เห็นจริง ๆ กับตาตัวเองเลย ทั้งอากาศที่แบบเย็นสบายตลอดปี แล้วก็วิวภูเขาที่มันซ้อนกันไปซ้อนกันมา คือสวยมากจริง ๆ ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เขาค้อกลายเป็นที่ที่ทุกคนต้องปักหมุดต้องไปให้ได้ อะไรที่มันมัดใจนักเดินทางได้ขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของเขาค้อกันสักหน่อย เพราะว่าเบื้องหลังวิวสวยๆ ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ย มันมีเรื่องราว มีประวัติศาสตร์ที่โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือซ่อนอยู่เลยครับ ดูความแตกต่างนี้สิครับ มันคนละเรื่องกันเลยนะ คือในอดีตเนี่ยที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่สู้รบกันแบบดุเดือดมากๆเลยนะครับ แต่พอมาถึงวันนี้กลับกลายเป็นดินแดนแห่งความสุข ที่ใครๆก็อยากมาเที่ยว มาสัมผัสธรรมชาติสวยๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบสุดยอดมากจริง ๆ ครับ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้คนไปที่นี่กัน หลักๆเลยนะ มีอยู่ สาม อย่างครับ อย่างแรกเลยคืออากาศ บริสุทธิ์แล้วก็เย็นสบายตลอดทั้งปีเลย ข้อ สอง ที่นี่คือดินแดนแห่งทะเลหมอกที่สวยติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือเดินทางง่ายครับ ขับรถจากกรุงเทพแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถนนหนทางก็ดี ขับสบายๆเลย นี่ไงครับ ตัวเลขที่การันตีความฟิน สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีนะครับ ไม่ว่าจะมาฤดูไหน รับรองได้เลยว่าได้เจออากาศเย็นๆ สบายๆ แน่นอน ไม่ต้องลุ้นเลย เอาละครับ มาถึงช่วงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เราจะพาไปทัวร์ เจ็ด แลนด์มาร์คเด็ดๆ ที่เรียกว่าถ้าไปเขาค้อแล้วไม่ได้ไปนี่ ถือว่ามาไม่ถึง มาดูกันเลยครับว่ามีที่ไหนบ้าง ที่แรกเลยนะครับ ต้องที่นี่เท่านั้น วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว โอ้โห ที่นี่ต้องบอกว่าเหมือนสวรรค์บนดินจริง ๆ ค่ะ แค่เห็นภาพพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สีขาวเรียงกันสวยๆ ตัดกับเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องสีสีเป็นล้านๆชิ้นนี่ก็คือสวยจนลืมหายใจเลย มีทริคนิดนึงครับ ถ้าอยากได้รูปสวยๆ คนไม่เยอะ แนะนำให้ไปตอนเช้าตรู่หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆ ไปเลยค่ะ แสงจะสวยมาก ไปต่อกันเลยครับ ที่สองแลนด์มาร์คที่อยู่ใกล้ๆกัน ทุ่งกังหันลมเขาค้อ ตรงนี้เราจะได้เห็นกังหันลมยักษ์ใหญ่เลยนะ ตั้งเด่นอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้เมืองหนาว สวยมากครับ แล้วจากตรงนี้ขับรถไปอีกนิดเดียว ก็จะถึงจุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อ ที่นี่แหละครับ คือจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด ถ้าตั้งใจจะมาล่าทะเลหมอกตอนเช้า ต้องมาที่นี่เลย จากวิวสวยๆ เรามาต่อกันที่สถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์กันบ้างครับ ที่แรกคือพระตำหนักเขาค้อ ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า บรรยากาศรอบๆ นี่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ เพราะมีแต่ป่าสน แล้วก็อีกที่คือน้ำตกสีดิบซึ่งที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยนะ แต่มีเรื่องราวในอดีตซ่อนอยู่เยอะเลยครับ แล้วนี่แหละครับคือเรื่องราวของน้ำตกสีดิษคือจากที่ที่เคยเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อน ปัจจุบันนี้กลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ร่มรื่น เขียวขจีไปหมดเลย มันสะท้อนภาพรวมของเขาค้อได้ดีมากๆเลยนะครับ จากสมรภูมิกลายมาเป็นสวรรค์บนดิน และเรามาปิดท้ายทัวร์แลนด์มาร์กกันด้วย สอง ที่ สอง สไตล์ครับ เอาใจสายธรรมชาติ รักการแคมปิ้ง ต้องไปนี่เลย ทุ่งแสลงหลวง หรือที่เขาเรียกกันว่า สวรรณาเมืองไทย วิวพาโนรามาสุดๆ ส่วนใครเป็นสายคาเฟ่ สายถ่ายรูป ต้องพุ่งตัวไปที่ไฮเดรนเยียคาเฟ่เลยครับ รับรองว่าได้รูปสวยๆ กลับไปเต็ม memory card แน่นอน โอเค พอรู้จักเที่ยวเที่ยวเด็ด ๆ กันไปแล้วเนี่ยคำถามต่อมาที่ฮิตมากๆเลยก็คือ แล้วจะไปเที่ยวเขาค้อหน้าไหนดีที่สุดล่ะ ฤดูไหนปังสุด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตารางนี้สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ ถ้าใครเป็นสายล่าหมอก ชอบความชุ่มฉ่ำ เขียวขจี ต้องไปหน้าฝนเลยครับ หมอกจะหนาและอลังการที่สุด แต่ถ้าชอบอากาศหนาวๆฟินๆ ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศคึกคัก ต้องจัดหน้าหนาวเลยครับ ส่วนใครที่อยากหลบความวุ่นวาย ไปพักผ่อนจริง ๆ แบบสงบสงบๆดูดาวตอนกลางคืน เชื่อไหมครับว่าหน้าร้อนก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ทีนี้นอกจากจะไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คสวยๆ แล้วเนี่ยเขาค้อยังมีกิจกรรมเด็ด ๆ ที่ต้องทำอีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ทริปของเรามันครบเครื่องมากขึ้นไปอีก นี่คือ checklist สี่ อย่างที่ห้ามพลาดเลยนะครับ หนึ่ง. ไปนั่งชิลๆจิบกาแฟที่คาเฟ่สวยๆ ที่มีวิวหลักล้าน สอง. ต้องลองไปกางเต็นท์นอนดูดาวสักคืน รับรองว่าฟินสุดๆ สาม. ถ้าไปช่วงหน้าหนาวพอดี ต้องไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆ จากไร่เลยครับ และสุดท้ายก่อนกลับก็ต้องแวะซื้อของฝากขึ้นชื่ออย่างมะขามหวานเพชรบูรณ์ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วย และมาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปข้อมูลสำคัญสำคัญสำหรับการวางแผนเที่ยวเขาค้อให้เป๊ะปังกันไปเลย เรื่องที่พักนี่สำคัญมากนะครับ เลือกโซนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ถ้าชอบความสะดวกสบาย ใกล้ร้านอาหาร ใกล้คาเฟ่เยอะๆ ให้เลือกพักโซนวัดผาซ่อนแก้วครับ แต่ถ้าเป้าหมายหลักคือ ตื่นมาแล้วเจอทะเลหมอกลอยอยู่หน้าห้องเลย ต้องจองที่พักโซนไปรษณีย์เท่านั้นครับ อันนี้ชัวร์สุด ส่วนใครอยากหนีความวุ่นวาย อยากได้ความสงบแบบส่วนตัวจริง ๆ แนะนำโซนทุ่งกังหันลมเลยครับ ตอบโจทย์แน่นอน อีกหนึ่งคำถามโลกแตกเลยครับ เขาค้อกับภูทับเบิกจะไปที่ไหนดี อ่ะ สรุปให้แบบนี้ครับ ถ้าชอบความหลากหลาย มีที่เที่ยวหลายแนว คาเฟ่สวยๆ เยอะ เดินทางง่ายๆ สบายๆ เลือกเขาค้อครับ แต่ถ้าเป็นสาย adventure ชอบอากาศหนาวแบบสุดขั้ว อยากเห็นวิวไร่กะหล่ำปลีกว้างๆ แล้วก็ไม่กลัวการขับรถที่ท้าทาย ภูทับเบิกคือคำตอบของคุณครับ ผมว่าคำพูดนี้น่าจะสรุปความเป็นเขาค้อได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ที่เที่ยวสวยๆ ธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นแบตเตอรี่สำรองก้อนใหญ่ของชีวิตเลยนะ คือพอเรารู้สึกเหนื่อยๆและล้าจากงานจากเรื่องวุ่นวายต่างๆ แค่ได้ไปเขาค้อก็เหมือนได้ไปชาร์จพลังให้กลับมาเต็มอีกครั้ง และมาถึงคำถามสุดท้ายครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พร้อมจะเก็บกระเป๋า แล้วออกเดินทางไปให้ทะเลหมอกที่เขาค้อก่อนแล้วหรือยังครับ